สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำสารมาฝากท่านที่เคารพโดยเฉพาะสารวันนี้ อยากจะเรียนฝากไปยังท่านผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคุณครู ทำไมจึงอยากจะเรียนฝากท่านผู้ที่เป็นคุณครู ท่านเห็น ภาพข่าวนี้แล้ว คุณครู ทุกท่าน ท่านมีความรู้สึกอย่างไร เนี่ย ภาพที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ เป็นคลิปสั้น พอเห็นภาพ คงไม่ต้องขยายความ เห็นปุ๊บ ท่านก็คงเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องเรียน เมื่อที่เห็นภาพอย่างนี้ หรือได้ยินข่าวอย่างนี้ เรียนถามไปยังคุณครู ทุกๆกลุ่มสาระ ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิตอังกฤษไทยสังคม สุขศึกษาพละศึกษา ตลอดถึง กลุ่มสาระ เทคโนโลยี การงานอาชีพ เรียกว่าทุกกลุ่มสาระ คุณครูได้ยินข่าวหรือเห็นข่าวนี้ เห็นภาพนี้ ถามจริงๆจากใจ ว่าคุณครูเห็นแล้วท่านรู้สึกอย่างไร กับผมก็เลยอยากจะ ตั้งประเด็นที่จะเรียนฝากในวันนี้ว่าถ้าไม่อยากจะเห็นภาพนี้ ถ้าไม่อยากจะได้ยินข่าวอย่างนี้ จะต้องทำอย่างไรถ้าได้ยินข่าวหรือเห็นภาพอย่างนี้ ในชั้นเรียนคุณครูรู้สึกยังไง แล้วจะทำยังไง เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้มีวิธีการอย่างไร จึงจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้เห็นข่าวนี้เห็นคลิปนี้ แล้วรู้สึกอย่างไรเมื่อรู้สึกอย่างไรแล้วจะ ทำอย่างไง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้นี่คือสารที่จะเรียนฝากท่านอย่างนี้คุณครูที่รักทุกท่านครับอยากจะเรียนว่าตัวผมเองแล้วส่วนตัวแล้วเนี่ย ได้ยินได้ฟังหรือเห็นภาพข่าวนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพข่าวทางช่องออนไลน์ทุกช่อง หรือจะเป็นคลิปต่างๆที่บรรดา ท่านสมาชิก ทางสื่อออนไลน์ ส่งมาให้ก็ตาม เมื่อเห็นแล้วปุ๊บ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย รู้สึกว่า สลดหดหู่ในจิตใจมากยิ่งจริงๆเห็นแล้ว หดหู่ใจเมื่อเห็นแล้วปุ๊บ ภาพนี้ มันก็เลยสะท้อน ในจิตในใจ ว่าจำเป็นจะต้องนำ สารนี้ เอามา สะท้อนคุณครูทุกท่าน ทุกกลุ่มสาระ ตามที่กล่าวนั้น สะท้อนเพื่ออะไร ฝากคิดเพื่ออะไร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ ถ้าคุณครูทุกท่านไม่ว่าจะเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้าท่านเห็นข่าวแบบนี้ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะเศร้าใจ เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ สลดหดหู่ใจ เมื่อเราเศร้าใจสลดหดหู่ใจแล้วเนี่ย เราก็มาย้อนดูว่าเราในฐานะที่เป็นคุณครูเนี่ยเราจะป้องกันปัญหานี้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้ ป้องกันปัญหาอย่างนี้ ไม่ให้มันเกิดขึ้น จึงเรียนฝากคุณครูตั้งแต่อนุบาลคือตั้งแต่เด็ก ย่างก้าวเข้าไปสู่ชั้นเรียน อยากจะเรียนฝากไปถึงกระทั่งในระดับมหาวิทยาลัย นะ แต่ว่าอยากจะเน้นไปยังระดับประถมศึกษา แล้วก็ ระดับมัธยมสองระดับนี้ อนุบาลประถมมัธยมเนี่ย อันนี้เป็นระดับที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่อยากจะเรียนท่านมา ทดลองทำดู เห็นภาพข่าวปุ๊บ มาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กเลย ภูมิกันอะไร ภูมิคุ้มกันไม่ให้เด็ก ใจร้อน ไม่ให้เด็กอารมณ์ร้อน ป้องกันไม่ให้เด็กวู่วาม ป้องกันไม่ให้เด็ก เห็นแก่ได้ไม่ให้เด็กเห็นแก่ตัว ให้เด็กเป็นคนไม่วู่วามป้องกันแบบไหนท่านที่เคารพ ไม่ต้องไปคิดอะไร ขึ้นมาใหม่ ย้อนไปดู แนวคำสอนของพุทธศาสนา นั่นก็คือการ ฝึกสติ กำหนดลมหายใจ การฝึกสติ ฝึกอานาปานสติภาวนาเป็นการฝึกเพียงเบื้องต้นเท่านั้นเอง เป็นการฝึก เพียงเบื้องต้น ก็จะสามารถที่จะป้องกันปัญหา เด็กใจร้อนได้ โดยไม่ยากนัก วิธีการก็คือว่า เราจะต้อง ฝึกจิต คุณครูจะต้องนำเด็กๆฝึกจิต ทุกๆกลุ่มสาระ คุณครูจะต้องนำเด็กฝึกกำหนดลมหายใจ ทุกๆครั้ง ที่เข้าเรียน ท่านจะเรียนในห้องเรียน หรือจะเรียนในภาคสนาม เช่นกลุ่มการงานอาชีพ กลุ่มสู่ศึกษาพละศึกษา ก่อนที่จะ ให้เด็ก เล่นกีฬาฝึก ออกกำลังกาย ก่อนที่เด็กจะเล่น ฟุตบอลเล่นบาสเกตบอล เล่นยิมนาสติก หรือเตะตะกร้อ คุณครูจะต้องนำเด็ก ให้ฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออกซะก่อน อย่างน้อย 5 ถึง 10 นาที เอาละ คุณครูต้องนำเข้าสู่บทเรียนก่อนเลย ถ้าอยู่ในชั้นเรียน ก็นั่งสมาธิก่อน นะครับ นักเรียนที่รักทุกคน คุณครู จะนำ นักเรียนทุกคนเนี่ย ให้ฝึก สติ กำหนดลมหายใจเข้าออก อย่างน้อยๆ 5 ถึง 10 นาที ทุก
สุขาปฏิสังเวทีปัสสสิสามิติสิกขติ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขจากหายใจเข้าดังนี้ จิตตสังขารป
การกำหนดลมหายใจเข้าออกนั้น นักเรียนจะนั่ง สมาธิ หรือจะนั่งอยู่เก้าอี้หรือจะยืน อยู่ในภาคสนามก็ตาม จะหลับตา หรือจะลืมตาก็ได้ ถ้าลืมตาให้ทอดสายตาลงต่ำ มองลงต่ำ คนไม่อยากจะหลับตาก็ทอดสายตาลงต่ำมองลงเฉพาะข้างหน้านั้น แล้วหายใจแรงๆ หายใจเข้าแรงๆ หายใจออกแรงๆขณะที่หายใจเข้า อาจจะกำหนดในใจว่าพูด หายใจเข้า อาจจะกำหนดหายใจว่าพูด สติ ให้วิ่งตามลม มาหยุดอยู่ที่ ส่วนท้องตรงสะดือ หายใจเข้าแรงๆ พูด มาสุดอยู่ที่ตรงสะดือ โธ คายออกมามาสิ้นสุดอยู่ที่ปลายจมูก พูด กำหนดในใจเบาๆ โธ ถ้าไม่อยากจะกำหนด ว่าพูดโธ อาจจะ นับหนึ่งก็ได้ หายใจเข้า แรงๆหนึ่ง หนึ่งอยู่ในใจ สอง ออกมา หนึ่ง สอง เข้าให้มันวิ่งตาม ให้สติวิ่งตามลม มาสิ้นสุดอยู่ที่ ส่วนท้องตรงสะดือ หายใจออก สติวิ่งตามลม ให้มา สิ้นสุดอยู่ที่ปลายจมูก หายใจเข้า หายใจออก ให้กำหนดรู้ ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ทุกครั้ง ก่อนเรียน ให้ถือเป็นลักษณะเหมือนกับ การนำเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะต้องฝึกเด็กอย่างนี้ ตั้งแต่อนุบาล มาจนถึงมัธยม หรือมหาวิทยาลัยยิ่งดี ทำอย่างนี้ ทุกครั้ง ก่อนที่จะเรียน ไม่ว่าจะเรียนวิชาใดๆก็ตาม ท่านจะต้องถือว่าอันนี้ เป็นมาตรฐานการเรียนรู้ ถือเป็นมาตรฐานการเรียนรู้ ก่อนที่จะเข้าสู่สาระ ในจุดประสงค์การเรียนรู้ แต่ละคาบ แต่ละวิชา คุณครูทำได้ไหมแบบนี้ เรียนถามคุณครูว่าคุณครู จะพาเด็กทำอย่างนี้ได้ไหม ทุกท่าน ทุกๆกลุ่มสาระ ท่านจะต้อง ทราบและเข้าใจว่าการที่เด็กอารมณ์ร้อน การที่เด็ก ขาดการยั้งคิด เป็นเพราะว่าเด็ก ไม่ได้ฝึกกำหนด ไม่ได้ฝึกกำหนด ลมหายใจ เด็กไม่ได้กำหนดรู้จิตตนเอง เด็กไม่เคยดูจิตตนเอง อย่าลืมว่าในกายเราเนี่ยมันประกอบด้วย กายกับใจ ใจก็คือจิต จิตก็คือใจ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ มันจะต้อง ฝึก ทั้งกาย ทั้งใจ ฝึก ทั้งการงานอาชีพ ฝึกทั้งพลังใจพลังจิต จิตใจนั่นแหละ เป็นส่วนสำคัญ ในทางพุทธศาสนานั้น ท่าน ให้ กายเป็นเพียงบ่าว ใจหรือจิต เป็นนาย จิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว เพราะฉะนั้น เด็กจะทำถูกและทำผิด เด็กจะอารมณ์วู่วามหรือ เยือกเย็น มันอยู่ที่การฝึกจิต ลองคุณครูลองพาเด็กทำอย่างนี้ดู ทุกครั้ง ก่อนเรียน ขอย้ำว่าทุกครั้งก่อนเรียน จนเด็กในห้องเรียนนั้นชิน เวลาจะถึงชั่วโมงเรียน หัวหน้าชั้น จะพาเด็ก ในชั้นเรียนนั้นนั่งสมาธิ ก่อนที่ครูจะเข้ามาสอนด้วยซ้ำไป ทุกชั้นจะต้องทำอย่างนี้ เรียนว่าทุก ครั้งจะต้องทำอย่างนี้ ถ้าเป็นคุณครู ที่นับถือศาสนาอื่น ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ท่าน อาจจะกำหนดลมหายใจ หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับสอง ให้สติวิ่งตามลม เข้าไปหยุดที่ ส่วนท้องตรงสะดือ ออก ให้มาสิ้นสุดที่ปลายจมูก คุณครูจะกำหนด พุท โธ หรือหนึ่งสอง หรือจะกำหนด อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่กำหนดเลยก็ได้ คือไม่ต้องภาวนาในใจเลยว่าหนึ่งสองหรือพุทโธไม่ต้องก็ได้ เพียงแต่ให้สติวิ่งตามลมเข้าไป หยุดที่ส่วน ท้องตรงสะดือ วิ่งออกมา มาสิ้นสุดที่ปลายจมูก กำหนดอยู่อย่างนี้ จะนับถือ คริสต์ ก็ทำได้ นับถืออิสลามก็ทำได้ นับถือซิก ก็ทำได้ นับถือศาสนาอะไรก็ทำได้ เพราะว่าการกำหนดลมหายใจนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่จำกัดว่า จะเชื่อหรือนับถือศาสนาใด เพียงเข้าใจว่าการกำหนด ลมหายใจนี้ จะเป็นการฝึกสติ ให้เรารู้ทันจิต ฝึกให้เรารู้ทันจิต จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว จะนำความสงบสุขมาให้ คุณครูโปรดจำไว้เลยว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว จะนำความสงบสุขมาให้ เยจิตตังสัญญเมตสันติ โมกขันติมารพันธนา เยจิตตังสัญญเมตสันติ โมกขันติมารพันธนา ผู้ใดฝึกจิต ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร มารก็คือความโลภ ความโกรธ สำคัญยิ่งคือความโกรธ นั่นแหละคือมาร ถ้าเราฝึกจิตเราก็จะเอาชนะมารได้ เอาชนะความโกรธได้ เอาชนะอารมณ์ฉุนเฉียวได้ เอาชนะความวู่วามได้ เอาชนะ ความไม่รู้เหตุไม่รู้ผลได้ เพราะฉะนั้นการฝึกจิตจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง คุณครูเห็นภาพนักเรียน ต่อยตีแม้กระทั่งครูแล้วเนี่ย ถ้าคุณครูไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ ถ้าคุณครูไม่อยากจะให้เด็กมีอารมณ์วู่วามอย่างนี้ คุณครูจะต้อง นำเด็ก กำหนดสติ ฝึกสมาธิ อย่างนี้ทุกครั้งไปก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน อย่างน้อย 5-10 นาที คุณครู ไม่เชื่อ ก็ต้องลองทำดูก่อน เพราะอันนี้ เป็นแนวคำสอนตามที่พระศาสดาเอกของโลก พระองค์ ทรงถือปฏิบัติเช่นนี้ จนพระองค์บรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทโธ นี้เป็นแนวที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่มีวิธีอื่นใดที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เด็ก อารมณ์ร้อนได้ ไม่มีวิธีอื่นใดที่จะสามารถป้องกันปัญหาไม่ให้เด็กวู่วามได้ คุณครู จะต้องนำเด็กฝึกสมาธิอย่างนี้ก่อนเรียนอย่างน้อย 5-10 นาที นอกจากนั้นแล้ว ก็เสริมความรู้เรื่องความ รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว สอนเรื่องความกตัญญูกตเวที ที่เด็กๆควรจะมีต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ สอนเรื่องความรู้คุณ รู้โทษรู้บุญรู้บาป อันนี้เป็นเรื่องความรู้ ที่คุณครูจะต้อง ต่อเติมเสริมแต่งให้เด็กเป็นคนที่มีเหตุมีผล รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว อันนี้แหละ สารจากสวนที่เรียนฝากคุณครูในวันนี้ เชื่อว่าคุณครู ทุกท่านคงไม่อยากจะเห็นเด็กเป็นคนที่วู่วาม ทำอันตรายได้แม้แต่ครูผู้สอนของตนเอง ถ้าคุณครูไม่อยากจะเห็นข่าวไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ เรียนว่า มีวิธีเดียวคือนำเด็กฝึกสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกก่อนเรียนทุกสาระวิชาอย่างน้อย 5-10 นาที เมื่อเด็กห้องไหน เข้าใจ แนวการฝึกแล้วเนี่ยต่อไป พอเปลี่ยนคาบเรียนจะขึ้นคาบเรียนใหม่ หัวหน้าชั้น จะพา คณะในห้องนั่งสมาธิ รอคุณครูวิชาใหม่เข้ามาแล้ว พอคุณครูวิชาใหม่เข้ามาปุ๊บเด็กจะเงียบกริบ เพราะว่าเขาอยู่ในท่าสมาธิเป็นการรอคุณครูเข้ามา คุณครูเข้ามาปุ๊บคุณก็ มาทำกับเด็กด้วยเข้ามาห้องเรียนปุ๊บคุณครูก็มาสำรวมสติกับเด็กด้วย อย่างน้อย 5-10 นาทีเช่นเดียวกัน จากนั้นจึงเริ่มเข้าสู่บทเรียน ตามสาระการเรียนรู้นั้นๆทำอย่างนี้ทุกครั้งไป เชื่อมั่นว่า เด็กจะอารมณ์ ดีขึ้นเยือกเย็นขึ้นเด็กจะมีเหตุมีผลเด็กจะสามารถรู้จิตรู้ใจตนเองจะควบคุมอารมณ์ได้ นี่ เป็นสารที่เรียนฝากคุณครูในวันนี้ เชื่อว่าสารนี้ คงให้ข้อคิด กับท่านที่เป็นคุณครู ไม่มากก็น้อย ขอขอบพระคุณล่วงหน้าในโอกาสนี้ที่คุณครูจะช่วยกันป้องกันปัญหาไม่ให้เด็กอารมณ์ร้อนให้เด็กเป็นคนที่มีเหตุมีผลให้เด็กเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ นี่คือสารเรียนฝากท่านวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม
สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสสิสามิ